เราอยู่ที่ร้านซีเรตปายนะครับเป็นร้านอาหารที่ดูสวยงามเลย เชิญค่ะ คุณหนูเบลครับ
ขา
นี่คุณหนูอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากทานอะไรที่มันยากๆอะค่ะ
อะไรยากๆล่ะคะลงไปทานในน้ำไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขิงกันหน่อยพวกเรา
อะไร
ขิงก่อนเนี่ย
Hang Over Thailand นะครับผม
ครั้งแรก น้อง อาหารมาแล้วครับ
โอ้ โอโม ค่อยออกกำลังกายแล้วกัน
เฮ้ยลุงแบบพูด ไม่ได้เห็นลุงนานอย่างนี้บ่อยๆนะปกติมาแป๊บเดียวนี่
มาแล้วของดีมาแล้ว
พี่กันไปไหนล่ะ
เราเงียบไปครับ
เราเงียบไปดีกว่ายาว
นั่นไงมัน
อันนี้คือหน้าตาของ mood board นะคะ
ลุกมาแป๊บเดียวเอง
นี่คือเซตที่2นะเนี่ย
ใช่
เบลจ้องจานไหนอยู่
เอาความจริงวะ
ความจริง
อีกแล้ว
ไม่หมาหรอกจอกจริง
ไม่แล้วอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผมมาหลังมาเที่ยวใหม่นะครับ
ได้เลยครับครับ
ได้เลยสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ไปหาซื้อรองเท้าแตะกันครับผมพรุ่งนี้หน่อยฮะ เจอแต่ฝรั่ง
พี่กัน คุณต้องการรองเท้าแบบไหน
รองเท้าอะไรก็ได้ที่ใส่ลุยน้ำได้ขอเป็นแตะดี
เมื่อวานเราเดินผ่านร้านรองเท้าแตะอยู่ร้านหนึ่งเขาโฆษณาว่าเท้าแตะ
หน้าเด้งผมก็เลยอยากหน้าเด้ง คือรอสาวๆช้อปปิ้งกันอยู่นะฮะ
หน้าที่ของเราคือรอ
เราจะไปซื้อรองเท้าแตะรอดีนะ
น้องจะไปซื้อรองเท้าแตะไหม
ซื้อใจเย็นได้ไหมพี่เราแป๊บนึง
นี่ไม่ใส่สีเหลืองสีเงินก็ได้
เออนี่ไง แล้ววันนี้ใส่เหมือนกัน อันนี้อันนึงก่อนนะคะ
เอากี่ตัวเนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่
เต็มที่เลย
นั่นสิครับ
อันนี้มีแค่ตัวเดียว
เอ้าน้องเสื้อหมดหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสบาย
อ๋อ ไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย พี่ไปซื้อรองเท้าแตะรอได้ไหม
นั่นสิ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็ตอนแรกเราตั้งใจมาแค่แบบว่าซื้อรองเท้าแตะพรุ่งนี้เราต้องไปลุยกันหน่อย
ใช่
ไม่รู้ร้านชื่ออะไรแต่ว่าลองมาดูนะคะถ้ามาที่ถนนคนเดินปาย เบลกับเหนิงเหมาไปเยอะมาก
อันนี้จ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์แล้ว ได้แล้วได้ความจริง
นะคะ
ผมเห็นแบงค์พันออกไป 3-4 ใบ
รู้สึกดีมากๆนี่หมดตังค์เหมือนช้อปปิ้งในห้างเลยอ่ะ โอ้ยไม่ได้นับเลยอ่ะ เสื้อ3 4 5 5
ใกล้ผ่านแล้ว
มัน6
เกมนี้ว่ามันเกม
6 7 ตัวค่ะเบลโอนเงินอยู่ด้วยค่ะ
สรุปโอนเงินเหรอแล้วแบงค์พัน3-4 ใบที่เห็น
ของเหนิง
4,290
กี่ตัว
7 ตัว
เท่าไหร่นะ
7,200
90 บาท
7 ตัวครับ7 ตัว
หมดบัญชีแล้วมั้งเนี่ยนานขนาดเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่
3,000
อ๋อเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราไปซื้อรองเท้าแตะ
Good job
เราสี่
Good job เราขิงกันนะเราขิงกันเนี่ยคือเราอยากได้แบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
มันดูดอยๆอ่ะ นี่ไงนี่ไงมาแล้วถึงแล้ว
ครับลองได้นะครับ รองเท้ายางพารานะครับลองเลือกได้นะครับมีให้เลือกหลายสี
ไม่ขึ้น
อ๋อพอดีหน้าเลยครับผม
ครับใส่แล้วหน้าเด้งครับรองเท้า
หน้าเด้งเลยนะอันนี้คือผมเลือกอะไรได้บ้างคะนี่เท่าไหร่ครับ
ชอบสาย230ครับพี่ครับ นั่งเลยครับนั่งรอ
มีใครจะเอาไหมฮะ ถ้าหลายคู่ลดได้ไหมพี่
ผมขายอยู่230ลดให้
เหลือ130
เหลือ130 200แล้วกัน
242นี่ครับ
นั่งกับเราก็สองคนนี้
เดี๋ยวยืนรอเราบ้างนะ
เขาแปะ จริงๆแล้วเรามาไปเราไม่จำเป็นต้องขนเสื้อผ้ามาเยอะแยะก็ได้นะคะเรามาซื้อทั้งหมดใหม่ที่นี่ก็ได้ค่ะ
นี่รองเท้า
นี่ เสื้อผ้า
200 บาทถ้วน